สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านไม้นะ ก็ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ไปกันเลย แล้วก็จะไปหาที่โล่งๆครับ เอา โล่งๆเลยนะ เอาโล่งๆอย่างนี้เลย แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลย จะเป็น บล็อกไม้แบบปอกเปลือกนะครับ เป็นบล็อกไม้ spruce แล้วก็บันได spruce slab spruce แล้วก็ บล็อกไม้แบบแปรรูปที่เป็น spruce นะครับ แล้วก็นี่เป็นไม้แบบปกติ แล้วก็เป็นประตู กระจกแผ่น เป็น โคมไฟนะครับ แล้วก็ บันไดบล็อกฟ้า แล้วก็จะเป็น คอนกรีตสีน้ำเงินนะครับ ถังน้ำ แล้วก็ไฟใต้ทะเล แล้วก็จะไปดูวิธีการสร้างเลยครับ ก็อย่างแรกนะ ให้เรานะ เอาตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ ขุดลงไป3บล็อกแบบนี้ แล้วก็ใส่บล็อกไม้ลงไปเลย แล้วก็นับจากตรงนี้ครับ ตรงไป6บล็อกนะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ วางเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจากตรงนี้ไปจะต้องเป็น12บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ทุบ แล้วก็วางเป็นอย่างนี้ครับ มันยังไงก่อนอ่ะ คือว่าไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ตรงนี้ก็นับไปเหมือนเดิมครับ 6บล็อกนะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ เล็งให้ตรงกับตรงนี้ครับ โอเค นี่ครับ เราก็จะได้เป็นโครงแบบนี้นะ แต่ว่าตอนนี้มันมืดอยู่ นะครับ เราให้เป็นตอนเช้าก่อน โอเคนะ แล้วเราก็จะใช้ บล็อกไม้แบบปอกเปลือกนะครับ วางตรงนี้ขึ้นมา 3บล็อกนะครับ นี่นะ แล้วก็วางไปทุกอันเลยครับ เราก็วางให้ครบทุกเสาเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้เป็น บล็อกไม้แบบแปรรูปนะครับ ก็จะวางไปตรงนี้เลย แต่ว่าวาง ไว้ด้านในนะ แล้วก็จะวางต่อให้เป็นกำแพงนะครับ วางเชื่อมกันทุกด้านเลยนะ ตรงนี้ก็ อัดใส่เข้าไปนะ โอเคก็เสร็จแล้ว โอเคนะครับ พอหลังจาก ทำอย่างนี้เสร็จนะ แล้วก็เข้ามาที่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็จะ เอาบล็อกไม้แบบปอกเปลือกนะครับ วางตรงนี้ แล้วก็เชื่อมกับตรงนี้นะครับ เดี๋ยว อ๋อ พอดีเราต้อง เพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต้องเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่ง ให้มันสูงทั้งหมด4บล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ไปด้วย ว่าหลังนี้อาจจะทำยากหน่อยนะครับ แต่ว่า สวยนะ แล้วก็เราก็จะวางตรงนี้เชื่อมกันนะครับ แบบแนวนอนนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็จะทุบออกไปให้หมดเลยนะ แล้วก็ติดเป็น บันได แล้วก็ใส่เป็นกระจกแบบแบนนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้กับอีกข้างด้วยครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ติดเป็นโคมไฟไปได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็มาทำด้านหลังครับ เราก็จะเว้นจาก ตรงนี้ไป2บล็อกนะครับ แล้วก็วางเชื่อมกันเลยครับ แล้วก็ เว้นตรงนี้ไปอีก2บล็อกนะครับ แล้วก็วางตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เว้นไปอีก2บล็อกนะครับ มันก็จะเท่ากันเลย แล้วก็วางเชื่อมกันนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ด้วย โอเคนะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ทุบออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ทำเป็น กระจกเหมือนตรงนู้นเลยครับ ก็คือใช้บันไดแล้วก็ กระจกแบนตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันทุกด้านเลยครับ โอเค แล้วเราก็จะมาทำฝั่งนี้กันด้วยนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ วางตรงนี้ วางตรงกลางนะครับ แล้วก็เชื่อมกันเลย ทำเหมือนกับ ด้านนู้นเลยนะครับ ก็วางด้านล่างด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็ทุบออกนะครับ ใส่เป็นบันไดแล้วก็กระจกแบน อันนี้ก็ทุบออกเหมือนกันครับ โอเค แล้วก็ตรง ด้านหน้านี้นะครับ เราก็จะ วางตรงนี้ต่อมาเลย ก็จะวางต่อมาให้มันเชื่อมกัน2ด้านนะครับ แล้วก็เราก็จะเล็งตรงกลางนะ แล้วก็วางต่อขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ทุบออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะใส่เป็น บันไดนะครับ แล้วก็ วางประตูด้านในนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ใครจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ด้านข้าง ตรงนี้นะ เราก็จะ ทำตรงนี้นะครับ ทำแค่เฉพาะตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ทำกับอีกข้างด้วย แล้วก็ตรงนี้ติดเป็นโคมไฟได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เพิ่มตรงนี้มานะครับ เป็นสแลบอย่างนี้นะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ติดเป็นโคมไฟแบบนี้เลย นี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วตอนนี้ใครจะวางเชือกนั้นก็ได้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทุบตรงนี้ออกนะ แล้วก็วางเป็นอย่างนี้ เราก็ทำกันสองฝั่งเลยนะครับ โอเค แล้วก็จะได้เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะ เราก็จะเคลียร์หญ้าออกก่อน แล้วเราก็จะวางเป็น บันไดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็วางเป็นสแลบ แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะ แล้วก็ตรงด้านหน้านะครับ เราก็จะ เว้นมา1บล็อกนะครับ ขุดตั้งแต่ตรงเสานี้นะ ไปเลย ไปย้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขุดตรงนี้ไปเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็วาง ขอบไปนะ ตรงนี้ให้ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่สระว่ายน้ำแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ ทุบจากตรงนี้ลงไป2บล็อกนะครับ โอเค แล้วก็ทุบตรงนี้ออกด้วยครับ โอเคนะครับ แล้วก็ให้เรานำบล็อกคอนกรีตถังน้ำ แล้วก็ไฟใต้ทะเลมาเลยนะครับ แล้วเราก็จะเติมบล็อกคอนกรีตสีฟ้าไปตรงนี้นะครับ ตัวข้างล่างนี้ก็เติมด้วยนะครับ โอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะวางเป็นบันไดบล็อกควาดนะ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตั้งไปแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำลงไปเลยครับ ใส่น้ำลงไปเลย แล้วก็ใส่ไปตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะสระว่ายน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็นไฟใต้ทะเล ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สระว่ายน้ำเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำเป็นตรงนี้นะเป็น ก็จะเอาของกลับมาก่อน เราก็จะเติมตรงนี้นะครับ ทุบก็ทุบออกไปเลยแล้วก็วางไม้ปิดนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะทำเป็นที่เอาไว้บังแดดนะครับ เราก็จะใช้อันนี้คือผมลืมเตรียมมานะ ก็จะเป็นรั้วเอาเป็นสีนี้ หรือว่าจะเอาเป็นสีนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมจะใช้เป็นสีนี้นะ แล้วเราก็จะใช้เป็นใบไม้นะ ใช้เป็นใบไม้ แล้วเราก็จะเอาใบไม้กับรั้วมานะครับ แล้วก็ต่อขึ้นไปจากตรงนี้เลยครับ ต่อขึ้นไป3บล็อกนะครับ โอเค เราจะวางยากหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะใช้สแลบปิดด้านบนนะครับ ปิดด้านบนแบบนี้แล้วก็ต่อให้มันเชื่อมกันเลย แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย โอเคนะครับแต่ว่าตรงกลางเราจะใช้เป็น ใบไม้นะ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็สำหรับบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเป็นนอกบ้านนะแล้วก็ ข้างในแล้วก็ จะใช้เป็น ไม้แบบ ไม้โอ๊กปูพื้นนะครับ แล้วก็จะ ใส่เป็นบล็อก ไม้โอ๊กนะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนเราก็จะทำเป็นหลังคากันเลย ก็จะวางบล็อกไม้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะวางเป็นหลังคากันเลย แล้วก็วางให้มัน รอบหลังคาบ้านเราเลยนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เราก็ ปิดไปก็ได้นะ แล้วก็ปิดไปให้หมดเลย ก็บ้านจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่า รายละเอียดมันเยอะนะ แล้วก็เราก็จะใส่เป็น บันไดเหมือนเดิมนะ โอเค แล้วก็ทั้งหมดแล้วก็ปิดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตรงกลางเราก็จะใส่เป็นอย่างนี้นะครับ เว้นตรงจากตรงนี้ไว้1บล็อกนะ แล้วก็ วางบล็อกไม้ไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็ให้เว้นไว้1บล็อกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นสแลบ นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เราเว้นไว้เราก็จะใส่เป็นสแลบนะ โอเคนะครับ แล้วก็บ้านของเราก็จะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ ถ้าเกิดสวยก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบาย ถ้าเกิดคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ